อัปเดตครับก็เป็นการปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยแล้วของประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับก็ประเทศไทยจะถูกเก็บภาษีนำเข้าเหลือเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดนัลด์ ทรัมป์ก็ได้ลงนามเรียกเก็บสินค้านำเข้าจากไทยในอัตรา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีผลตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่ หนึ่ง สิงหานะครับทำให้ไทยถูกจัดเก็บภาษีเท่ากับหลายๆประเทศในอาเซียนนะเวียดนามไป ยี่สิบ อินโดนีเซีย สิบเก้า ฟิลิปปินส์ สิบเก้า กัมพูชา สิบเก้า มาเลเซีย สิบเก้า สิงคโปร์เนี่ยแค่ สิบ นะครับแล้วก็เมียนมากับลาวเนี่ยสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บรูไน ยี่สิบห้า นะครับมาดูนิดนึงแล้วกันว่า สิบ ข้อสรุปนะว่าไทยต้องแลกอะไรกับอเมริกาบ้างเพื่อลดภาษีนำเข้าจาก สามสิบหก เหลือ สิบเก้า ผมไปเร็วๆเลยเรื่องแรกก็คือยกเว้นภาษีสินค้านำเข้าจากอเมริกามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หมายถึงว่าสินค้ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกลดลงไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องมือแพทย์สินชิ้นส่วนทางยานยนต์แล้วก็อาหารนะครับเรื่องที่สองก็คือลดขั้นตอนอันซับซ้อนในการนำเข้าสินค้าจากอเมริกาว่าง่ายเอาเข้าก่อนตรวจที่หลังนะอันนี้ข้อสองข้อสามก็คือเปิดทางให้นักลงทุนอเมริกาเข้ามาลงทุนใน อี อี ซี ได้ง่ายขึ้นนะก็คือพวกเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งหลายนะรวมไปถึงเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้วยเรื่องที่สี่ก็คือไทยจะต้องซื้อก๊าซธรรมชาติหรือ แอล เอ็น จี แล้วก็เครื่องบิน Boeing รุ่นใหม่จากอเมริกาข้อที่ห้าก็คือลดการเกินดุลสินค้าครับไทยต้องให้คำมั่นที่จะลดการส่งออกมากเกินไปนะ ซึ่งเขาบอกว่าต้อง นำเรียกว่าส่งออก น้อยกว่านำเข้านะภายในห้าปีนี้นะครับเรื่องที่หกก็คือยอมรับกฎ แหล่งกำเนิดสินค้าใหม่ก็คือว่าเขาป้องกันเรื่องของการสวมสิทธิ์ว่าง่ายๆนะก็คือว่า ต้องชี้แจงให้ชัดเจนว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้การสวมสิทธิ์โดยเฉพาะสินค้าจากจีนนะอันนี้ข้อหกข้อเจ็ดก็คืออันนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนนะแต่ข้อเจ็ดก็คือลดภาษีบริการดิจิทัลของไทย ลงนะครับโดยเฉพาะพวก Cloud Computing หรือการให้บริการด้านเทคโนโลยีต่างๆของของบริษัทจากอเมริกาอันนี้ต้องลดภาษีลงข้อที่แปดก็คือเพิ่มโควต้าการนำเข้าสินค้าเกษตรจากอเมริกาครับอันนี้เรื่องใหญ่พอสมควรนะโดยเฉพาะข้าวโพดข้าวบาเล่แล้วก็ถั่วเหลืองจากอเมริกาเพื่อจะจะมาทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารสัตว์นั่นเองนะครับข้อเก้าก็คือ มีเรื่องของการที่ประเทศไทยยังคงสงวนสิทธิ์ปกป้องสินค้าของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นข้าวน้ำตาลแล้วก็ผลไม้แปรรูปนะอันนี้ยังคงขอรักษาเรื่องของภาษีเดิมไว้อันนี้ก็น่าจะคุยกันพอรู้เรื่องนะครับแล้วก็เรื่องของสุดท้ายก็คือการลดความตึงเครียดระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาอันนี้จำเป็นมากนะก็เป็นสิบข้อที่ไทยต้องแลกกับอเมริกานะครับเพื่อให้ได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ